จระเข้จระเข้
อืม นั่น
เราจะมาดูจระเข้กันนะคะทุกคน ไปหาพ่อหนูก่อนไป เฮ้ยฟ้าหนีไปไหนพ่อตัวเองหนีพ่อตัวเองทำไม
นี่จนเอ๊ะมันดูจน
ตรงนี้เหรอ มันดูใกล้กว่าแล้ว
เจอเช่นนู่นน่ะครับตรง
น้อง อืม
เขาแก่ดูดิ นี่ดูนี่ที่ฉัน
อืม เสร็จแล้ว
ดูที่ผมยังมั้ย
อุ้ยจระเข้เพียบเลยอ่ะทุกคน
ดูดิ
แล้วก็เอ้ยลืมบอกชื่อช่องเลยเราช่องนานาเจ้าเหมียวส่วนฟ้าชื่อช่องว่าอะไรดีไม่รู้อะ
ใช่ใช่ ดูดิครับ
แล้วก็จะมีจระเข้หลายตัวถ้างั้น ไปเดินเล่นต่อไปเดินเล่นกันต่อมาเดินเล่นกันต่อ มาเดินเล่นเราก็จะมาเจอเจออะไรไม่รู้อะ โห มันเป็นสุข น้องฟ้าจ๋า
สวย
ไปกัน นี่นี่นี่เจ้าช้างตัวเมื่อกี้ เจ้าช้างเจ้าช้างเจ้าปานขวัญ ปรับแสงก่อนดีกว่า อีชิน ไปดูต้มแดดดีกว่า นี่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 ถ่ายรูปช้างไว้ด้วยโอเค แล้วส่วนตรงนี้มันเป็นห้องน้ำ ห้องรีวิวเหรอหรือห้องรีวิว ส่วนน้องฟ้าก็ไม่มาสักที เราก็จะมาดู วิวของบ้านช้างเชียงใหม่ เป็นยังไง มันจะมีร้านอาหาร ร้านอาหาร อ่ะ ร้านน้ำร้านอาหาร ร้านไอติมกับร้านชาไทยแล้วก็มีร้านกระเป๋า ร้านกระเป๋า ร้านมะพร้าวร้าน อืม ร้าน เสื้อผ้าแล้วก็ร้าน กระเป๋าเอ้ยอันนี้คือร้าน หมวกหรือของอันนี้คือร้านกระเป๋า มีร้านรองเท้า แค่นี้ก่อนค่ะพวกเราสองคนขอ จบคลิปขอบคุณลูก ทุกคน
ดูดิที่เขามีเยอะด้วย
ฟ้าเออเออขอบคุณที่ทุกคนดูคลิปเรามาถึงตอนนี้ขอบคุณนี่ทำไรอ่ะไม่ให้ถ่ายคลิปแล้วนะ
ถ่ายได้
มาดิมาขอบคุณลูกค้าขอขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณครูไม้
มั่วปะน่ะ บรรยากาศให้ดูอีกหนึ่งรอบ รอบเดียวพอ เอาช้าๆหน่อยนะ อ่ะ ค่ะ
นี่ไงพี่
ครู ค่ะ ขอบคุณค่ะ